เนี่ยไปสวรรค์เนี่ยเขาบอกทำไม่ถูกไม่จริงนะไม่มีผลอะไรต่างคนต่างมีกรรมพูดงี้นะต่างคนต่างมีกรรมกรรมใครกรรมมันเนี่ยดูเบียร์พูดดิกรรมใครกรรมมันนี่มีข้อที่เจ็ดโหพูดดูดีมากแต่จริงไม่ใช่เลยนะเออเรื่องกรรมเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะพูดให้ฟังเรื่องกรรมนะกรรมคนอื่นบันดาลก็มีเบียร์บอกเบียร์บอกไม่มีใครบันดาลเราบันดาลเองคนอื่นบันดาลก็มีนะเบียร์เดี๋ยวจะบอกให้อะไรบ้างอันนี้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปข้อที่แปด เขาจะหนังสือมาแทนหนังสือพุทธวจนะนะจะเอาหนังสือพุทธวจนะมาแทนหนังสือพระไตรปิฎกเป็นไงพอได้ดีเบตแล้วเอาไปแทนได้ไหมก็แทนไม่ได้เขาบอกเงี้ยพระไตรปิฎกเนี่ยมันเยอะอ่านยากเพราะนั้นศึกษาไอ้ดีกว่าพุทธวจนะดีกว่าง่าย เป็นไงแล้วก็ตัดทอนนะเรื่องของสาวกคำสอนของสาวกอรรถกถาฎีกาตัดออกมันจะมาแทนได้ยังไงนะแทนไม่ได้แล้วก็ดีเบตแล้วแพ้แล้วไงนะแล้วยังจะออกมาแทนอีกนะยังพูดไปเลิกแล้วเนี่ยยังขายหนังสืออยู่ยังขายเสื้อแล้วก็มีหมวกตอนนี้มีกระเป๋าแล้วก็ขายแก้วกระโถนแล้วล่าสุดอันนี้หนักจัดจะทำปฏิทินจะทำปฏิทินถือกระโถน ให้คนบูชาเลยนะโอ้โหเราครูบาอาจารย์ทำพระเครื่องเนี่ยโจมตีเขาหน้าดูเลยฮะเราก็ทำพระเครื่องเนี่ยโจมตีสัญลักษณ์กระโถนกับสัญลักษณ์พระเครื่องเนี่ยไหนดีกว่าได้ถามหน่อยโยมโยมจะตอบหน่อยดิสัญลักษณ์ของพระเครื่องกับพระกับกระโถนเนี่ยอันไหนดีกว่าสัญลักษณ์อ่ะรูปแบบน่ะกระโถนอยู่บนหัวเนี่ยจะตีหัวโยมเนี่ยโยมมองนี่ ฮะเป็นมงคลไหมกับมีพระเครื่องเนี่ยเป็นสมเด็จเป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยหลวงพ่อคูณหลวงพ่อกลวยอย่างเงี้ยฮะหลวงพ่อสดอย่างเงี้ยอะไรต่างๆเนี่ยแม่ปู่หลิวหลวงพ่อเปิ่นนะอย่างเงี้ยถามว่าอันไหนเป็นมงคลฝ่า เพราะนั้นต้องช่วยกันนะเดี๋ยวจะส่งสารอาจจะทำคลิปไปก่อนแล้วไปร้องเรียนนะเรื่องนี้จะปล่อยผ่านไปไม่ได้ให้เอาไอ้ปฏิทินถือกระโถนมาให้เขาบูชาด้วยนะเขาบอกเออเอาบูชาด้วยนะถือกระโถนดูนี่ได้ไหมอย่างนี้ พอพาวันแล้วดูเป็นไงบ้างเอาเผยแผ่ในประเทศไทยได้ไงอ่ะนะโอ้เขาทำเยอะเลยนะว่าทำเป็นหมื่นใครจะซื้อก็อันนึงเกือบร้อยบาทเนี่ย โอ้โห ทำไมไม่เอาผ้าผ้าถือผ้าถืออะไรไปเนี่ยอย่างพระเจ้าตากสินเนี่ยเขานั่งถือดาบหรือว่าพระนเรศวรเนี่ยใช้คนโทน้ำเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของคนไทยเพื่อประกาศอิสรภาพของประเทศไทยโอ้นี่ถือกระโถน มันหมายความว่าไงกระโถนเนี่ยฮะ ไหนจะตอบหน่อยดิเบียร์กระโถนที่หมายความว่าไงกระโถนเนี่ยถือกระโถนหมายความว่าไงอ่ะไหนไปตอบหน่อยดิ โอ้ผ้ามาดูไม่ดีเลยทำปฏิทินนะปีใหม่ฉลองให้เต็มที่นะปีใหม่เนี่ยเบียร์หลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยรู้เรื่อง นะไปกดดันอาจารย์ก่อนแล้วจะฟ้องอาจารย์ก่อนเอาเลยนะไปสำนักพุทธเรียบร้อยแล้วไปยื่นหนังสือร้องเรียนอาจารย์สันติไม่สำรวมเป็นพระนักเลงนะทำให้เกิดภาพพจน์เสียต่อพุทธศาสนาไปร้องเรียนอยู่นะเขากดดันอยู่ไม่เป็นไรอาจารย์ก็สู้ไปใครก็สู้ได้ศึกก็ศึกนะเบียร์นะอยู่วัดมาสามสิบกว่าปีแล้วเบียร์เอ้ยเบียร์ยังท่องสื่อไม่ได้เลยนะมาสามสิบปีแล้วเบียร์นะศึกก็ศึกนะบอกเบียร์ก็รู้นะเออไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลแล้วบวชใหม่ไป เนี่ยเอาเต็มที่กับเบียร์แล้วค่อยมาบวชใหม่นะเบียร์นะเออยิงนะ เออ นะครับอุ้ยอุ้ย อืมนะเอามาดันโดนเออ อ่ะข้อแปดแล้วแต่ไปโดนครับข้อแปดแล้วข้อแปดต่อไป ข้อเก้านะข้อเก้านะวันนี้สิบห้าข้อก่อนนะ ใครเห็นต่างจากเบียร์คนตื่นทำนี่นะใครเห็นต่างนะใครเห็นต่างจากเบียร์คนตื่นทำนี่เป็นไง เขาเรียกว่าไม่มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาต่อพระพุทธเจ้านะถ้าใครเห็นต่างนะไม่มีศรัทธาเลยไม่นับถือเลยนะโอ้โหถ้าเห็นต่างเมื่อไหร่แล้วก็ไม่มีศรัทธางั้นอาจารย์เป็นพระไม่มีศรัทธาเลยใช่ไหมเบียร์เนี่ยอาจารย์เป็นพระอยู่เนี่ยไม่มีศรัทธาเลยเหรอเป็นพระมาตั้งโอ้โหเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ย ฮะเบียร์มีศรัทธามากเหลือเกินนะไปบวชพรรษาถึงสามสี่เดือนเนี่ยฮะ ศรัทธามากเลยแล้วก็เอามาพูดอย่างเงี้ยศรัทธาจริงๆเลยนะเบียร์เนี่ย นะเขาบอกมีศรัทธาในในในพระพุทธเจ้ามันต่อในพระศาสนาเนี่ยเขาบอกเนี่ยนะเนี่ยคนเห็นต่างนะคนเห็นต่างกับเบียร์นะดูดิดูคำแนะนำมาพูดเขาดิมันตัดทอนหมดอะคนฟังแล้วงงใช่ไหมแล้วคนก็รู้สึกว่าโอ้โหเมื่อไปเขาเรียกว่าสร้างช่องขึ้นมานะสร้างช่องขึ้นมาสร้างสื่อมาในตัวเองเพราะตอนนี้มันง่ายอยู่ในมือถือหมดจะไปเล่นงานใครก็ได้นะเออสามเณรสามเณรน้อยสอนสังฆราชถูกนะใช่ไหมคนเฮียเฮียแต่รู้นะเฮียรู้ตู้สิทธิเนี่ยเฮียรู้แต่ที่เนี่ยไม่เขาเรียกว่าเณรน้อยสอนสังฆราชความรู้เท่ากระโถนน่ะเท่าก้นกระโถนนะเบียร์เนี่ยแล้วก็พยายามสร้างปมเด่นให้มันเป็นปมไอ้สร้างปมด้อยเป็นปมเด่นถึงสร้างปัญหาในประเทศไทยมากมายเลยไม่รู้ว่าโหเขาอยู่กันได้ไงไม่รู้นะอาจารย์อยู่ไม่ได้หรอกใครอยู่ก็อยู่ไปอาจารย์สู้ศึกก็ศึกนะติดคุกก็ติดคุกไปตายก็ตายไปนะเออใส่จะมีเวรกรรมกับเบียร์นะเออใส่จะมีเวรกรรมไม่รู้แปลกไหมวันนั้นไม่ไปหัวกระแสเลยจนเป็นวันเนี้ยวันนั้นเป็นอาไปกับพวกครูเลยรู้จักแกมานานแกชวนก็เลยไปเลยโดนล่างแหงทุกวันเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเลยแค่ประโยคเดียวว่าเบียร์บอกว่าพระเครื่องเป็นเครื่องประดับ อ่ะแค่นั้นแหละโอ้โหโจมตีใหญ่เลยทีนี้จังไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่เครื่องประดับโอ้โหเล่นงานใหญ่เลยนะ สาธุเฮียแต่รู้เฮียแต่รู้บอกสู้ด้วยอาโมทนาเฮียแต่รู้สู้สิทธินะเฮียแต่รู้สิทธิไม่รู้อยู่ตรงไหนนะเออเดี๋ยวถ้ามีช่องไหนก็จะเข้าไปดูนะนะเดี๋ยวอีกสองวันนี้ก็จะเข้า TikTok แล้ว ก็พวกเบียร์ไปกดดันเนี่ยหมดเลยปิวไปน่ะ นะอีกสองวันเข้าไลฟ์สดสองทุ่มสามทุ่มนะ TikTok ของอาจารย์สันติสานิโตเช่นเดิมนะอ่าแล้วก็ต่อไปนะข้อที่สิบนะใครต่างเบียร์นะก็บอกใครใครต่างเบียร์คนทำเนี่ยคือว่าอันนี้ข้อเก้านะย้อนก่อนเขาบอกว่าไม่ใช่นับถือศาสนาพุทธนะไม่นับถือพุทธเจ้านะดูดิโอ้โหอย่างนี้นี่นี่เห็นต่างเนี่ยก็ก็ไม่ใช่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยเป็นพระเนี่ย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 แล้วเบียร์ผมจีวรเนี่ย ใส่ชุดขาวถือศีลแปดบาลีท่องไม่ได้เลยแล้วศีลแปดมีครบที่ไหนก็พูดคำหยาบทุกวันน่ะ เสียดส่อเสียดคนนู้นส่อเสียดคนนี้วันก่อนก็ส่อเสียดท่านมหาอุเทนอีกแล้วก็ทำรูปภาพตัดมาทำท่าชี้นิ้วชี้นิ้วก็ทันเทศเออนะเนี่ยไม่ใส่ร้ายไปสีผ้าไปทั่วเบียร์เนี่ยเราจะพูดจะยอมได้ยังไงไปปล่อยเบียร์ตั้งปัญหาอยู่คนเดียวนะขออะไรคนไหนที่มีกำลังมีพระกำลังมีอะไรตรงไหนที่ทำได้ช่วยกันนะช่วยกันไม่งั้นเดี๋ยวลูกหลานเราจะแย่เลยนะใช้ความรุนแรงแล้วเราเรามองกระโถนเป็นเรื่องดีไม่ใช่กระโถนที่เป็นของสิ่งสกปรกเรารักสิ่งสกปรกสกโครกนะใช่ไหมคนเฮียแต่รู้นะคนเฮียแต่รู้นะคนไทยคนไทยอืม นะคนไทยนะตื่นชื่นบานสาธุนะ คุณตื่นชื่นบานมาแล้วตื่นชื่นบานอาที่นี่ก็บอกแล้วนะคุณปทุมทิพย์ชื่นบานเนี่ยเป็นอ่าเรียกว่าดูแลเป็นลูกศิษย์มาสิบกว่าปีที่นี่อยู่ได้เพราะคุณปทุมทิพย์ชื่นบานนะแล้วก็ถวายที่ไว้อาจารย์ด้วยแปดไร่กว่าอยู่ที่ระยองตอนนี้ประกาศขายอยู่นะตรงนั้นนะเพราะนั้นศึกไม่ลำบากก็โอ้โหมีเงินอย่างน้อยสามสี่สิบล้านนะไม่ลำบากนะใครขายได้จะมาขายทีนะอยู่ที่ระยองนะไร่เขาขายห้าล้านอาจารย์ขายสามล้านจะไปสู้กับเบียร์ไงนะเพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลยเพราะเดี๋ยวต้องใช้ทนายความต้องใช้เงินนะแล้วเดี๋ยวต้องเรื่องราวมันจะเยอะมากเขาไปกดดันอาจารย์แล้วแล้วกำลังร่างกฎหมายจะเล่นงานอาจารย์องค์แรกแล้วนะร่างกฎหมายแล้วแล้วก็ไปยื่นสำนักพุทธเรียบร้อยแล้วนะไอ้สำนักพุทธกดดันอาจารย์นะเขากดดันนะเมื่อวานกดดันเรียบร้อยแล้วนะหลายที่หลายจังหวัดด้วยนะ ไม่เป็นไรอยู่ได้ก็ฝึกนะฝึกก็ได้สะดวกหน่อยไงนะต่อไปต่อไปข้อที่สิบนะเมื่อกี้ข้อเก้าแล้วใครเห็นต่างกับเบียร์นะเขาบอกไม่นับถือศาสนาพุทธนะไม่นับถือพุทธเจ้าไปข้อสิบเทศมหาชาติเขาบอกเทศมหาชาติโอ้นี่ไปฟังดูเยอะแยะเขาออกหลายช่องเทศมหาชาติมันมีประโยชน์ฟังไม่รู้เรื่องเขาบอกนะไม่รู้พูดอะไรพระแหล่อะไรนะแต่เคยจัดเทศมหาชาติด้วยตัวเองเลยนะเบียร์เนี่ยฟังไม่รู้เรื่องนะฟังไม่รู้เรื่องนะเออแหล่อะไรไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าเคยจัดเทศมหาชาติด้วยตัวเองแน่เนี่ยพูดไปพูดมาสวนไปสวนมาเตะไปเตะมานะเบียร์เนี่ยไม่รู้โอ้โห มันไม่ได้ไม่ได้ฝึกสมาธิอะพูดไปเตะไปมันก็เรียกคนเขาแต่งไว้ไงแต่งคำพูดไว้แต่งเรื่องราวไว้ทำให้ตัวเองดูดีจะได้ขายเสื้อได้ขายหนังสือพุทธวจนะได้นะเบียร์เนี่ยนะจะได้ขายอะไรตอนนี้ก็มีกระเป๋าหมวกกระโถนแล้วท่านเห็นว่าจะขายกาแฟอีกแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายล่าสุดก็ขายอะไร ไอ้ปฏิทินถือกระโถนอาจารย์กำลังเก็บภาพเดี๋ยวจะร้องเรียนมันจะไปไหนได้ใครอยากไปเดี๋ยวจะประสานงานนะโยมนะ ไม่ได้ไปปล่อยปฏิทินแบบนี้ออกมาได้ยังไง เออเราครูบาอาจารย์ก็ทำภาพพระถือพระเมนูนี้เขาบอกว่าเดรัจฉานวิชาถามว่าภาพคนถือกระโถนอย่างเบียร์เนี่ยมันจะพระด้วยถือกระโถนเนี่ยแล้วจะไปเขาซื้อกันอันกับร้อยบาทนะปีใหม่นี้ เขาบอกเนี่ยภาพถือกระโถนนี่เลยนะอ่าจริงๆไปดูเนี่ยเขาเริ่มประกาศขายแล้ว อย่างเนี้ยถามว่าภาพนี้มันเหมาะเหรอเอามาเผยแผ่ในประเทศไทยได้เหมาะเหรอไม่เหมาะเพราะนั้นเดี๋ยวอาจารย์สันติจะดำเนินการเดี๋ยวจะอาจจะไปช่องสามช่องแปดเดี๋ยวคนโดนเขาถีบนะถ้าถ้าบัวขาวไปด้วยไม่กลัวนะไปช่องแปดไปหมดทุกช่องไงรู้ว่าบัวขาวจะไปด้วยแบบเขาก็ไม่อยากยุ่งอยู่แล้วนะแต่คุณไปกันเนี่ยนะ ผมอ้าวข้อสิบแล้วนะประเทศมหาชาตินะวันนี้ อี พี หนึ่งก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ อี พี สองต่ออีกสิบห้าสิบห้าพรุ่งนี้ไม่อยู่มั้งพรุ่งนี้อาจารย์ก็อย่างที่บอกว่าโดนกดดันแล้ว พรุ่งนี้สิบห้าข้อไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะพรุ่งนี้โดนกดดันเรียบร้อยแล้วนะเขาจะเอาตัวอาจารย์ไปเก็บแล้วนะจะไปเก็บแล้วพรุ่งนี้ก็ประชุมก่อนไม่รู้ว่าตอนบ่ายจะได้มาหรือเปล่านะวันพรุ่งนี้คอยดูแล้วกันนะเพราะว่าอาจารย์จะต้องอ่าเรียกว่าเขากดดันมาเรียบร้อยแล้วนะเมื่อวานนี้ก็เรียบร้อยนะก็ยังไม่บอกว่าอะไรบ้างแต่ว่าเขากดดันมาเรียบร้อยแล้วเบียร์ไปยื่นหนังสือเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เขาก็มีหนังสือแล้วก็แจ้งมาว่าพรุ่งนี้จะประชุมคณะสงฆ์นะต้องอาจารย์ไปเข้าประชุมนะตรงเนี้ยเพราะนั้นก็พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์หรือเปล่ายังไม่รู้นะดูก่อนนะเพราะประชุมตอนเช้าสิบโมงถ้าเสร็จทันก็เสร็จเนี่ยดูดีเขาทำเห็นไหมเขารู้ว่าอาจารย์เป็นไงจะเล่นงานเขาแล้วอาจารย์มีข้อมูลจริงๆนะแล้วก็ลุยกันเต็มที่บล็อกซะก่อนนะบล็อกอาจารย์เรียบร้อยแล้วถ้าอาจารย์ไม่ฟังพรุ่งนี้คณะสงฆ์ไม่ฟังเขานะไม่รู้จะอะไรเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะ เอาเดี๋ยวจะมาแจ้งทราบอีกทีนึงนะแจ้งทราบเขาเต็มตัวแล้วเขาเต็มตัวแล้วนะพรุ่งนี้ไม่รู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่านะพรุ่งนี้เดี๋ยวหลังจากพรุ่งนี้ไปหลุดกันเป็น TikTok แต่เขาห้ามก็คือทั้งหมดจบ ตอนนี้เขาก็บอกเบาๆแล้วนะเขาบอกเขาทำความเสียหายต่อศาสนาพุทธไปออกไปลูกนักเลงเนี่ยเขาเขาพูดแบบนี้ออกลูกนักเลงแล้วไม่สำรวมนะเออเขาว่างั้นนะนะเออก็แล้วแต่โยมเดี๋ยวก็ดูไปอ่าต่อไปนะเทพมหาชาติต่อไปข้อสิบเอ็ดเนี่ยเนี่ยข้อสิบเอ็ดนะเขาบอกการสวดมนต์นะทิเบตก็ตามนะในเทพมหาชาตินะที่ลามถึงถึงศาสนาอื่นแล้วนะที่อื่นแล้วลามแล้วนะเขาบอกการสวดมนต์ทิเบตเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเขาบอกว่าทำให้เคลิบเคลิ้มในเสียงเพลงนะ ไม่เท่านั้นนะไม่ได้คุณวิเศษอะไรเลยเนี่ยเนี่ยดูนะเขาบอกเนี่ยทำให้เคลิบเคลิ้มเท่านั้นไม่มีคุณวิเศษอะไรเนี่ยเขาบอกงี้นะ ดูที่ไม่ไม่ได้อะไรไปด้อยค่าเนี่ยอีกแล้วเนี่ยคำสวดของเขามาเป็นมานานแล้วเขาสวดเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยสวดทิเบตเขาก็ศาสนาพุทธเขาบอกไปฟังทำไมล่ะโอ้เคลิบเคลิ้มไม่ได้อะไรเลยนะเคลิบเคลิ้ม นะได้แค่ฟังเสียงเพลงเขาเคยฟังแล้วก็พูดได้เดี๋ยวถ้าพูดเลยนะเอาให้สวดจริงๆสวดจบแล้วเขาได้แต่เบื้องต้นนั่นแหละท่องมาแล้วก็ทำคลิปทำคลิปแล้วก็ปล่อยออกมาแหละไม่มีอะไรหรอกนะไปเนี่ยไปด้อยค่าอีกแล้วนะเพราะนั้นคนไหนที่สวดมนต์เจ้าแม่กวนอิมทิเบตเนี่ยเขาบอกเขาเคยฟังมาแล้วไม่ได้อะไรเคิบเคิมเคิบเคิมเขาบอกเงี้ยไม่ได้อะไรเลยมีพุทธคุณอะไรทั้งสิ้นเนี่ยไปด้อยค่าอีกแล้วเนี่ยมันลามปามไปถึงศาสนาอื่นและที่อื่นเนี่ยมันทำให้ชาวพุทธเราเนี่ยมีปัญหาถ้าเราไม่รีบจัดการเบียร์เนี่ยชาวพุทธเราจะมีปัญหามากเขานึกว่าเบียร์เป็นเขาเห็นว่าเบียร์เนี่ยเป็นชาวพุทธเขามองอย่างนั้นว่าเป็นชาวพุทธแล้วมาพูดเงี้ยเขาจะรวมหมดนะเนี่ยแล้วไปดีเบตศาสนาคริสต์อิสลามเนี่ยทำให้เกิดความแตกแยกพี่น้องเราชาวคริสต์ชาวอิสลามแล้วเป็นพี่น้องกันแล้วก็อยู่ด้วยกันได้คนไหนไม่ดีก็ตามกฎหมาย นะนะเราบอกพี่น้องก่อนชาวทิเบตนะชาวทิเบตที่สวดมนต์ของเจ้าแม่กวนอิมนะเบียร์ไม่ใช่ตัวแทนของศาสนาพุทธนะเบียร์นะฝากด้วยวันนั้นก็พูดไปแล้วหน้าช่องสามว่าเบียร์ไม่ใช่ตัวแทน ไม่ใช่ตัวแทนชาวพุทธแต่พูดเก่งๆที่เขาเรียนจริงๆเนี่ยมจรเยอะแยะที่วังน้อยเยอะแยะไปดูแล้วก็มีเขาเรียนจริงๆเขารู้จริงมีนะอ่าต่อไปนะอืมรู้แล้วไม่ได้ด่านะแต่ก็ไปดีเบตไงไม่ว่าจะเป็นของชาวคริสต์มันก็ดีเบตไปเกิดพูดผิดเนี่ยแล้วเขามองเป็นตัวแทนศาสนาพุทธนะไม่ใช่ก็ถึงต้องบอกว่าไม่ใช่นะโยมอืมจากศาสนาเพราะไทยต้องลงพื้นที่ คิดอย่าคิดเพื่อเชื่อตัวเอง นะต่อไปนะ อ่าสาธุสาธุอ่านหมดเวลาแล้วนะ อ่าท่านรักศาสนาจริงคุณ ที เค เอส ที เอส นะถ้าเป็นภาษาไทยเอ่อคำเสียจากคนอื่นคืออะไรครับพ่ออาจารย์นะภาษาคำจากคนอื่นอย่างลูกไง เนี่ยเอาตอบเรื่องการตอนนี้นึงนะเดี๋ยวไม่ได้ว่าจะไปธรรมะเลยนะอ่า เอานาทีสักสองนาทีนะเรื่องของกรรมนะอย่างเช่นลูกอ่ะเรามีลูกอ่ะถ้าลูกไปทำไม่ดีหรือดีก็ตามเนี่ยมันทบถึงถึงแม่ไหม หลักการง่ายๆแล้วถ้าเมื่อพ่อแม่ตายสมบัตินั้นตกถึงลูกไหม นะคุณ พี อี พี อี นะเอ่อไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรเพราะนั้นเรื่องง่ายๆเลยมองง่ายๆเลยเบียร์สอนเนี่ยมันมีมีหลักการเลย พูดเอาแค่ตื้นๆนะถ้าทำตีก็ยังมองแล้วยังไม่ได้หลักการนั่งตีไม่ได้พูดภาษาชาวบ้านๆมันผิดเพี้ยน งั้นพระก็ไม่ออกมาแต่ต่อต้านหรอกนะพระไม่ออกต่อต้านอย่างอาจารย์เขาไม่ออกมาต่อต้านหรอก บอกได้เลยนะเพราะกรรมคนอื่นบันดาลก็มีอย่างเช่นลูกนะ เนี่ยลูกแบบเราพ่อแม่ตายลูกรับสมบัติไง ถูกไหม เอาสมบัติตามกฎหมายชัดเจน แล้วถ้าลูกทำไม่ดีไม่ดีก็ตกกับพ่อแม่ด้วยไงถ้าถามว่าใครบันดาลลูกบันดาลหรือพ่อแม่บันดาลเนี่ย เนี่ยพูดผิดเพี้ยนไปหมดอ่าต่อไปนะ เอานี้ก็แค่ตัวอย่างก่อนนะมีหลายเรื่องนะเรื่องพวกเนี้ย อืม เออไม่ใช่สังฆราชถูกแล้วเบียร์ไม่ใช่สังฆราชแต่ถูก นะคนไทยเบียร์ปากดีเฉยถูกเอ้ยไม่ปากเก่งถ้าปากดีก็พูดในสิ่งที่ถูกต้องเขาเรียกปากเก่งนะปากเก่งปากไวนะเนี่ยถ้าปากดีก็บอกว่าพูดสิ่งที่ดี เนี่ยแต่อาจจะยกให้ได้บ้างอนุโลมเพราะสิ่งดีก็พูดมีอยู่นะมีอยู่นะอันนี้ก็อนุโลมได้เขาเรียกปากเก่งแล้วก็ปากดีนะประมาณเนี้ยนะแต่ว่าจริงๆปากเก่งแล้วมากกว่า ความรู้ไม่มีเลยนะ สมมติสองอันไหนเข้าด้วยก็มา อันไหนเข้าตัว อย่ามาเลย สังโยชน์สังโยชน์สังโยชน์มีสิบประการนะโยสังโยชน์นะมีสิบประการมีอ่าเบื้องต้นห้าเบื้องปลายห้าเอาละปจิตตีปจิตตีโอ้ยง่ายนะคือ เราทำให้ในรายการมันดูไม่ไม่เครียดนะดูไม่เครียดนะแล้วแล้วก็สิ่งสำคัญ คือให้มหาเข้ามาเข้ามานะเพื่อที่เขาจะตอบเขาจะเออมหาเขามีความรู้แค่นั้นเอง นะไม่ได้มีอะไรอย่างไม่ทำให้เครียดก็เหมือนให้ทำหาเขาได้ความรู้ให้เขาได้ตอบตรงนั้นไปแล้วก็ได้คนจะได้เห็นว่ามหาเขามีความรู้จริงนะ ถึงตอบได้ไม่ตอบไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรมากมายเราโยมมันเรื่องอื่นก็ตอบได้นี่แย่คนไม่เลยรอบอาจารย์ไม่รอบรู้ทุกอย่างไม่ได้รอบรู้ทุกอย่างนะเดี๋ยวไล่ตอบจังหวัดคำใดใครก่อคำนั้นยังตอบสนองเองใช่นะโยมนะอืมไอ้ผิดกฎสองแน่ใช่เป็นจริงเล็กน้อยเองแล้วที่ฟังเออแพรรี่เขาแน่นะนึกว่านิสกยะเพราะว่าคุยกับเบียร์อยู่ไงเราเลยต่อไปต้องสลาเข้าสงอะไรเงี้ยนะมันก็เลยต่อไปอย่างนั้นเพราะว่าฟังมันหูมันลุมกันอยู่อะ ไปดูก็ได้ไปดูรายการเนี่ยตอนก็ถามแล้วถามว่าตอบมาแน่ๆแล้วบอกไปจิตีไปจิตีไปจิตีก็บอกเออทำหาตอบหน่อย ดังนั้นพี่เนี่ยลองเนี่ย หาตอบดีกว่าแล้วก็เลยว่า